สวัสดีครับวันนี้ก็มาเจอกันอีกครั้งนะครับกับช่อง often Channel นะครับ วันนี้เราก็มีวิธีดีๆนะครับสำหรับ เจ้ามือถือ vivo นะครับสำหรับใครที่ขี้เกียจนะครับไปค้นหาแอปต่างๆนะครับโดยการใช้ปุ่มโฮมของมือถือ vivo นะครับ ใช้ปุ่มโฮมนะครับกดปุ่มเดียวนะครับสามารถค้นหาได้ทุกแอปนะครับ ตัวนี้นะครับ อ่าเรามาลองกันเลยนะครับโดยการกดแช่ไว้ที่ปุ่มโฮมของมือถือนะครับ ตัวนี้จะเป็นวิธีที่ง่ายที่สุดนะครับ กดแช่ไว้นะครับทำตามคลิปเลยนะครับ เมื่อเด้งขึ้นมาอย่างนี้นะครับเมื่อเด้งขึ้นมาอย่างนี้นะครับ ให้ท่านผู้ชมนะครับ
นี่คือผลลัพธ์บางส่วนจากอินเทอร์เน็ต
ค้นหาแอปต่างๆเลยนะครับค้นหาแอปต่างๆได้โดยการใช้ไมค์นะครับ อันนี้เวลาเราพูดมันก็จะประมวลผลให้เราไปเลยนะครับแต่เราจะ กดไมค์ตรงนี้นะครับอ่าคือตรงนี้นะครับ ตัวนี้คือเมื่อกี้เราพูดไปนะครับมันก็จะเด้งขึ้นมาแบบ ไปสแกนที่ YouTube ไปเลยนะครับ อ่าทีนี้เราจะมาค้นหานะครับเรากดที่ไมค์นะครับแล้วก็พิมพ์ว่า อ่าไม่ใช่ดิต้องพูดนะครับ กดที่ไมค์สมมติว่าผมจะหาแอป TikTok นะครับ แอป TikTok
กำลังเปิดติ๊กต็อก
ดูดยันบนที่นอน
อ่าก็จะเปิดขึ้นมาอย่างนี้เลยนะครับ อันนี้ก็คือจะเปิด TikTok ขึ้นมาเลยนะครับเป็นวิธีที่ง่ายสำหรับ ท่านผู้ชมนะครับสำหรับใครที่ขี้เกียจ สำหรับใครที่ไม่อยากไปค้นหาให้ยุ่งยากเสียเวลานะครับเราก็กดปุ่มโฮมค้างไว้แล้วกดรูปไมค์เลยนะครับแล้วก็พูดหาแอปต่างๆได้เลยสมมติว่าแอปหาแอปไม่เจอก็ตัวนี้ก็ใช้ได้เหมือนกันนะครับจะค้นหาแอปในเครื่องให้ด้วยนะครับเป็นความพิเศษเลยนะครับสำหรับใช้ปุ่มโฮม TikTok เอ้ยใช้ปุ่มโฮมนะครับมือถือ vivo นะครับค้นหาแอปต่างๆนะครับหรือ ค้นหา อะไรใหม่ๆได้เลยนะครับสำหรับตัวนี้ไม่ว่าจะเป็นดู Google ดู YouTube อะไรได้หมดเลยนะครับ ก็ถือว่าเป็นคลิปนี้อาจจะเป็นสาระดีๆให้แก่ท่านผู้ชมนะครับสุดท้ายแล้วอย่าลืมกดติดตามแล้วก็อย่าลืมกดลูกกระดิ่งด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ